อินเทอร์เน็ตเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเรียนรู้และความบันเทิงแต่ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน คุณจะปกป้องลูกจากเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมการใช้หน้าจอมากเกินไปและติดตามตำแหน่งของพวกเขาได้อย่างไร โดยยังคงเคารพความเป็นส่วนตัว ขอแนะนำ Bitdefender Parental Control แอปที่ให้คุณควบคุมประสบการณ์ดิจิทัลของลูก พร้อมช่วยให้พวกเขาท่องโลกออนไลน์อย่างปลอดภัย เริ่มต้นใช้งานง่ายมาก เข้าสู่ระบบบัญชี Bitdefender ของคุณที่ central.bitdefender.com ตั้งรหัส PIN สำหรับแอปพลิเคชัน เพื่อให้แน่ใจว่าลูกของคุณไม่สามารถปิดการควบคุม โดยผู้ปกครองได้โดยการออกจากระบบ สร้างโปรไฟล์ของลูก เลือกอวตาร ตั้งชื่อ เลือกวันเกิดของลูก ซึ่งระบบจะใช้เพื่อกำหนดข้อจำกัดเนื้อหาตามช่วงอายุโดยอัตโนมัติ คุณสามารถปรับแต่งการตั้งค่าเหล่านี้ภายหลังได้ ติดตั้งแอป Bitdefender Parental Control บนอุปกรณ์ของลูกไม่ว่าจะเป็น Windows, macOS, Android หรือ iOS จากแดชบอร์ดของลูกคุณสามารถ ตั้งค่าการควบคุมโดยผู้ปกครองได้อย่างง่ายดาย ตรวจสอบกิจกรรมจากระยะไกล ลงชื่อเข้าใช้อุปกรณ์อื่นเพื่อควบคุม หรือถอนการติดตั้งออกจากอุปกรณ์ที่ระบุได้หากจำเป็น ด้วย Bitdefender Central การตั้งค่าและรายงานทั้งหมดจะรวมอยู่ในที่เดียว ช่วยให้คุณจัดการความปลอดภัยออนไลน์ของลูกได้ง่ายยิ่งกว่าที่เคย กังวลเรื่องเว็บไซต์หรือแอปที่ไม่เหมาะสม ระบบกรองเนื้อหา Content Filtering ช่วยให้คุณ บล็อกหมวดหมู่เนื้อหาเช่น สื่อลามกความรุนแรงการพนัน สร้างข้อยกเว้นได้ ปรับแต่งกฎให้เหมาะกับแต่ละช่วงอายุ อยากอนุญาตเว็บไซต์การศึกษาแต่บล็อกสิ่งรบกวน คุณสามารถปรับสิทธิ์แบบละเอียดให้ตรงกับความต้องการของลูกได้ การบาลานซ์เวลาใช้หน้าจอคือกุญแจสำคัญต่อสุขภาพ Bitdefender Parental Control ช่วยให้คุณ ปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบนอุปกรณ์ของลูกได้ ตั้งเวลาจำกัดการใช้งานในแต่ละวัน ตั้งช่วงเวลาพักหน้าจอเช่นเวลาทานอาหารทำการบ้านหรือนอนหลับ ถ้ามีการเปลี่ยนแผนคุณสามารถปรับเวลาใช้งานหรือให้เวลาเพิ่มเติมได้ทันที ทั้งหมดนี้ควบคุมได้จากบัญชี Bitdefender ของคุณ Bitdefender Parental Control มีระบบติดตามตำแหน่งแบบเรียลไทม์สำหรับ iPhone และ Android คุณจะรู้ตลอดเวลาว่าลูกอยู่ที่ไหน เข้าใจพฤติกรรมการใช้งานออนไลน์ของลูก ดูว่าแอปหรือเว็บไซต์ใดที่ลูกใช้งานบ่อยที่สุด เข้าใจความสนใจของลูก มั่นใจว่าลูกใช้แอปและเว็บไซต์ที่ปลอดภัยและเหมาะสมกับวัย Bitdefender Parental Control ไม่ใช่แค่เครื่องมือเฝ้าระวัง แต่เป็นแนวทางในการแนะนำลูกให้สร้างนิสัยการใช้เทคโนโลยีอย่างรับผิดชอบและมีสุขภาพดี ปกป้องการเดินทางออนไลน์ของลูก พร้อมเสริมสร้างความไว้ใจ และความเป็นอิสระให้ไปพร้อมกัน